ซื้อของฝากให้เพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับ เยี่ยงหวะเยี่ยงหวะด้วย เยี่ยงหวะไม่รู้ว่ามันร้านจะใส่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวต่อราคากันนะครับเฮ้ยไม่ได้กินนานจริงๆอ่ะชอบมากอ่ะเนี่ย อุ้ย
หนึ่งสองสามเจอ
โจ๊ะ
เจอ มาเสียงเลยเจอ
โจ๊ะโจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน RUNG YOO KAOLEE นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพนะครับมาจตุจักรเพราะอะไรมาจตุจักรซื้อของฝากให้เพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเนาะ ตลาดจตุจักรก็ไม่ได้มานานจริงๆเลยว้าวสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะไม่มีคนจริงๆว่ะ อุ้ย สภาพแบบนี้ก็ไม่คุ้นเคยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน จะเอาอะไรดีเนาะ นี่เสื้อผ้า คือมีตัวหนังสือภาษาไทยด้วยนะครับเห็นไหม ป้นหลัง <laughs> ป้นหลังผมชอบพัวมันป้นหลังป้นหลัง เยี่ยงหวะเยี่ยงหวะด้วยเยี่ยงหวะด้วย อันนี้มีไซส์ L มีไหมครับหรือว่า XL XL ก็ได้ครับโอเคเนาะ
อืม
เยี่ยงหวะ
เป็น300 บาท
300 บาทใช่ไหมคะ
ใช่
เยี่ยงหวะ อันนี้ก็ตอนที่ถ่ายที่เกาหลีก็เดี๋ยวใส่ด้วยนะ เอาน้ำมะพร้าวปั่น2แก้วนะคะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
เท่าไหร่คะ
80 บาท
80 บาท อันนี้ใส่นมนะครับ
ที่คิดไว้จะไปซื้ออะไรบ้าง
จะซื้อที่ชิดชิคอะไร
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ชิคซื้อของฝากให้เพื่อนๆอยากซื้อหมวกให้พอด้วยนะครับ หวาน ไม่รู้ว่ามันร้านจะใส่ได้หรือเปล่า อันนี้ก็น่ารักอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ซื้อให้ร้านเลยนะครับน่ารักมากเลย กระเป๋าเป้อันนี้นะคะอันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้79ค่ะ
79ใช่ไหม
นะคะลุงหวาน
เดี๋ยวต่อราคากันนะครับเอาก่อนนั้นก็300ได้ไหมครับ นี่แหละมาจตุจักรก็ต้องต่อราคา พี่ครับถ้า2ใบนี้ก็300ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ซื้อหมวกกับกระเป๋าแปะของลูกร้านแล้วนะครับทั้งหมดก็300กว่าบาทแต่ผมต่อราคา300บาทคุณป้าก็ให้300บาทเลยนะครับ คุณพี่ครับคุณพี่ครับถ้า2ใบนี้ก็300ได้ไหมครับ
Later.
คุณป้าก็ให้300บาทเลยนะคุณป้าก็ให้300บาทเลยนะ โอเคตอนนี้ซื้อเมล็ดผักที่ปลูกนะครับซื้อเอาไว้ฝากให้คุณพ่อเกาหลีนะครับ กะเพราแดงผักชี ต้องมีผักชีด้วย14 15เท่าไหร่คะ
225
225ของคุณพ่อเกาหลีเรียบร้อยนะครับคุณพ่อเกาหลีเดี๋ยวให้นะครับ ชุดละ50 บาทเอาร่วมกันนะครับ ว้าวสุดยอดเลยอ่ะนี่ไม่ได้กินนานจริงๆอ่ะ อันนี้ชอบมากอ่ะอันนี้ชอบมากเลย นี่ก็ต้องใส่ซอสเยอะๆถึงจะได้อร่อยมาก แซ่บๆ ขอบคุณครับ อุ้ยไม่ได้กินนานจริงๆอ่ะชอบมากอ่ะเนี่ย อุ้ย ระวังนะคะ อืม อืม อืม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้ ซื้อหมวกให้พ่อนะครับพ่อชอบปีนเขาก็เลยก็ซื้อหมวกเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็สบายดีสบายดีด้วย เจอได้แล้วนะครับอันนี้เป็น เช็คแอลกอฮอล์นะครับของฝากให้เพื่อนๆหรือว่าที่ทำงานด้วยนะครับ ผมก็ให้13ครับ ใช่ใช่
อ๋ออันนี้13อันใช่ไหมคะ
ครับผม
ป้าหาถุง เป็น เท่าไหร่พี่ อันนั้นจะนี่นะลูก 750 นะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะโชคดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แค่นี้ก็ ของฝากให้น้องกาวินนะครับเรียบร้อยหมดแล้ว มาที่นี่จะซื้ออาหารไทยนะครับคือเวลาผมทำอาหารไทยก็อยากจะใช้ด้วยนะครับก็เลยก็มาซื้อเลยนะครับสวยเนาะ
112ใบ90ใบหนึ่ง80ใบหนึ่ง
500หรอครับ
จ้ะ500ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจานไทยก็ซื้อเรียบร้อยนะครับโอเคซื้อของหมดแล้วครบหมดแล้วนะครับซื้อของฝากให้เพื่อนหรือว่าที่ทำงานแล้วก็ครอบครัวด้วยเรียบร้อยแล้วครับ ธุระที่จะต้องเจอเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวต้องไปกินร้านดังๆนะครับดัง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 มาก โอเคเก็บของก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยๆออกมาก่อน โอ้ย เราไม่ใช่มนุษย์หรอ ไม่ใช่คนหรอ โอเคอันนี้ก็อันนี้ นมสตรอเบอรี่ได้ไหมคะ ต้องเตรียมนมก่อนนะคะเพราะอะไรเดี๋ยวทุกคนก็รู้นะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคน
อืม บอกเขาสวัสดีค่ะ
คุณลุงโจโจใช่ไหม
ใช่
นี่ส้มตำน้องลี่จอยโจโจใช่ไหมครับ นี่ไง ไม่เผ็ดไม่ขายเลย ไม่เผ็ดก็ไม่ขายเลยเดี๋ยวไป นั่งตรงไหนดี ว้าเทปอ่ะ ยำกุ้งสด
ที่นี่เลือกความเผ็ดไม่ได้
เลือกไม่ได้
อืม
แค่ไม่ใช่เขาแค่เลือกเมนูได้ไงแต่ความเผ็ดมันเลือกไม่ได้แค่นั้น
ใช่
แล้วเมนูส้มตำเซฟโจโจ้ <laughs> เมนูยำเซฟเมนู ต้มสดเซฟ เมนูลาบน้ำตกเมนูยางทอด
เอาตำอย่างเดียวก็ได้เอาตำกุ้งสดแล้วค่อยเอาขนมจีนมา
ตาม อะไรนะ ตำ กุ้ง นางลม
เราเรือ
มา
อืมปลาหมึก
ขอทายกับคุณโจโจได้ไหมครับ
ขอถ่ายกับคุณลุงได้ไหมคะ
ขอได้ไหมครับ
ขอถ่าย
คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับโจโจ
ผมเป็นคนเกาหลีแล้วก็ผมมาจากเกาหลีนะครับ
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
ใช่ผมก็ดูคลิป YouTube แล้วผมก็อยากมาชิม
กินเผ็ดได้ไหม
ได้ครับ เต้เอ้ยเดี๋ยววันนี้ผมต้องเสียหรือเปล่าเนี่ย
กินกุ้งสดได้ไหม
ได้
ได้ครับได้ อุ้ย
โอ้ สุดยอดอะ คุณลุงจะให้ชิม
เดี๋ยวครับเดี๋ยว โอ้เจ๊ ขอเสียงโจ๊ะๆหน่อยครับเจ๊
เจ๊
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 เอาไป ได้ครับเนี่ย มือ
อุ้ย
สุดยอด
หนึ่งสองสามเจ๊
เจ๊
เจ๊ เอาพี่ไปอีกต่อเลยตอนนี้จับกล้องไว้ มามีอะไรบ้างเนี่ย อะไรบ้าง
โอ้ยเผ็ดอ่ะเผ็ดจริงๆอ่ะ
กระดาษนะ
โอ้ยเผ็ดจังเลยอ่ะ
แซ่บมาก
ขอบคุณค่ะ
แซ่บมากแซ่บมากต้องโจ๊ะโจ๊ะกับลุง
มาดิมาเสียงเลยเจ๊
เจ๊เจ๊
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไปลองชิมที่โต๊ะ
ใช่ที่แบบต้องสุดนะ
อร่อยดี ผมเตรียมนมมาทำไมนี่ไง <laughs> เพราะว่า ผมก็ได้ยินว่าร้านนี้มันเผ็ดมากเผ็ดมากๆผมก็เห็นคลิปที่ YouTube น่าสนใจมากเลยก็เลยก็มาเลยนะครับ ทุกคนมาหมดแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ นี่ไงส้มตำกุ้งสดแล้วก็ ยำหอยนางรม แล้วก็อันนี้ต้มแซ่บหมู
พูดดังๆหน่อย
แล้ว ไส้ย่างแล้วคอหมูย่างด้วยนะครับเอาวันไหนก่อนอย่างนี้ก็ต้องกินส้มตำก่อนสิ อันนี้เรียกว่าอะไรสีเขียวๆนี่มัน
กระถิน
กระถิน
ใบมันที่เรากินกับหอยนางรมวันนั้นนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ดูสิครับทุกคนนี่ พริกเยอะมากอ่ะ นี่ไงไม่เผ็ดไม่ขายเลยไม่เผ็ดไม่ขายไม่เผ็ดไม่ขาย อืม ก่อนนะครับ โอ้อร่อยอ่ะ โอ้ที่จริง แล้วตัวนี้รู้สึกไม่เผ็ดนะรู้สึกไม่เผ็ดเท่าไหร่นะเพราะว่า
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึง <laughs> ผมกินเผ็ดเก่งหรือเปล่า โอ้ โอเคเนาะ ไม่เผ็ดอร่อย ภูมิใจตัวเอง ภูมิใจตัวเอง
ลองชิมอย่างอื่นบ้าง
아, 고소해. 맛있어. ดูสิ ทำไมครับ เดี๋ยวนะ หอม หมูแสบต้ม
ต้มแซ่บหมูโอ้ยจะพูดไม่ถูกสักที
ต้มแซ่บหมู โอ้ เปรี้ยว อร่อย มาก นี่แหละเกี่ยวข้าวเหนียวก็ต้องกินกับอันเนี้ย ส้มตำ คอหมูย่างอะไรแบบนี้
ต้มแซ่บอร่อย ร้อน
เปรี้ยว เอ้ยแต่
เปรี้ยวราดอ่ะ มาเห็นปะ
เผ็ดไหม
แซ่บมากค่ะ
แซ่บเลยนะคะแซ่บมาก
แซ่บมาก
แซ่บมากโจ๊ะโจ๊ะมาก
อร่อยนะครับ
กลุ่มก่อนนี้ไม่ กินคำเดียวไปทุกใครทุกมาเลย เกาหลีเลย
หมดแล้วนะครับกินหมดแล้วโอ้ยอิ่มมากๆเลยอิ่มมากๆจริงๆพูดตรงๆส้มตำร้านโจโจ้เผ็ดนะครับเผ็ด <laughs> เผ็ดแต่อร่อยมากอร่อยมากจริงๆแซ่บๆเลยแซ่บๆเลยก่อนที่มาที่นี่ก็ผมนึกว่าเผ็ดมากๆจนถึงกินไม่ได้หรือเปล่าแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับไม่ใช่อย่างนั้นมันกินได้ผมก็กินเผ็ดไม่เก่งมากเท่าไหร่นะแต่ก็ทุกคนก็เห็นว่าผมกินได้ใช่ไหมครับก็เลยก็ผมคิดว่าทุกคนก็กินได้ด้วยนะครับ โอ้ยเผ็ดโอ้ยเผ็ด <laughs> เผ็ด อ๋อทุกคนวันนี้ ไปตลาดจตุจักรก็ไปซื้อของฝากมาแล้วก็กินอาหารที่ร้านดังๆส้มตำน้องลีจอยโจโจ้นะครับเดี๋ยวกลับห้องแล้วก็พักผ่อนเลยโอ้ยโอเคทุกคนถ้าพอใจคลิปของวันนี้ก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆแล้วก็กดไลค์ด้วยกดติดตามด้วยกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับให้กำลังใจผมเยอะๆเลยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเควันนี้ก็แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย go.